โอ้สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชมดอกไม้สวยๆ สวยมาก นี่นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ค่ะ Hej med dig. Hej med dig. Hej med dig. มาเอาไข่ค่ะ เอาทุกอาทิตย์ อาทิตย์หน้าก็ไม่ได้มาแล้วนะคะทุกคน เจ้าของเขาไม่อยู่ แต่ลูกสาวอยู่นะคะ ลูกสาวอยู่ ลูกสาวอยู่ โอ้ยถ่ายผีเสื้อหน่อย เดี๋ยวไปเดินดูในสวนด้วยนะคะ สวยมาก นี่ชอบแต่ดอกไอ้นี่ค่ะทุกคน ผักขมค่ะ ผักขม ชอบแต่เม็ดไอ้เนี่ย สวย หันกล้องเร็วไหมคะทุกคน ไปค่ะ เขาไม่อยู่เราก็เดินถ่ายนะคะ โอ้ย ให้ตาไปเอาไอ้นี่ เอาไข่ นี่แบล็คเบอร์รี่ หอมค่ะ หอม โอ้ย พี่น้องสะออนหลาย สะออน สะออนงวดที่แล้วเขาก็ให้ไปนะคะ งวดที่แล้วเขาก็ให้ไปกินค่ะทุกคน ดูค่ะ ดกมาก ดกจริงๆ นู่น ดก นี่เขาก็ตัดนะคะ อดชมไม่ได้ เจ้าเป็ดน้อย นี่เป็ดอะไรคะ เหมือนเป็ดบ้านเราอะเป็ดที่มีงอนอะเป็ดเทศใช่ไหม เป็ดเทศ <laughs> ชม เริ่มใหญ่แล้วทุกคน เริ่มใหญ่แล้วค่ะ เริ่มใหญ่ละ Har du fået æg, skat? โอ้ blomme. อ๋อโอเค มาเอาไข่ตาได้ไข่แล้ว มาดูบักแมวค่ะพี่น้อง อื้อหือเป็นพุ่มเป็นพวง นี่ หักเอาสักกิ่ง โอ้ยหักปอได้พี่น้อง ตกคักตกแน่พี่น้อง <laughs> นี่เบิ้งค่ะ โอ้โห ดูข้างล่างค่ะ นี่ ดก เบิ่งค่ะพี่น้อง ป๊าด สะออน สะออนคัก สะออนแน่ เบิ่ง นี่ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ นี่ พวงนี้ มันหักไม่ได้เนี่ย <laughs> อย่าชะอิงอ่ะ เต้น Hvor er det hen? อ๋อ วันนี้เจ้าของไม่อยู่ จะมาเดินชมสวนเลยค่ะ ไก่ นี่ สะออนหลายค่ะพี่น้อง ผลหมากรากไม้ โอ้ย ดกคักดกแน่ เราก็พลอยได้กินไปด้วยนะคะ ลูกสาวอยู่ เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย งามคักงามแน่ ดกคักเต็มต้นอยู่พี่น้อง มีแต่แอปเปิล เบิ่งค่ะ พาชมสวนแอปเปิลเล็กๆ เต็มไปด้วยลูกแอปเปิลนะคะ สวยมาก เบิ่งค่ะ ดกคักดกแน่พี่น้อง เป็นลูกติดแฟนของพ่อใหญ่นะคะทุกคน อันนี้ลูกไม่สวยแต่ดก แฟนพ่อใหญ่อะ แฟนเก่าพ่อใหญ่ แต่ว่าเขาเสียไปแล้วเนาะค่ะ โอ้ย ต้นนี้เอน ดกจนเอนพี่น้อง ป๊าด เบิ่งดู ป๊าด ดกจนเอน ยันสิหัก โอ้ยเนาะ สะออน เจ้าไก่ หาเก็บไข่ไก่ <laughs> หาเก็บไข่ไก่ เขาก็ถอนแครอทให้กินนะคะนี่ ผักธรรมชาติเห็นไหม เราโยนให้ทิ้งกินแบบนี้เลย เดี๋ยวข้าวโพดมางวดที่แล้วเพิ่งออกแอ้นะคะ นี่แอ้ยาวแล้วค่ะ นี่ เบิ่งถั่วเพิ่นก็ใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง ใหญ่กว่าถั่วบ้านข่อย นี่ เห็นบ่ ดกดก หวานเจี๊ยบ นี่เด้อค่ะ นี่ก็ผักชีลาวค่ะ เพิ่นกินแต่ใบเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่กินยอดคือบ้านเฮา นี่ สตรอเบอรี่ แอดา แอดาก็คือถั่วไอ้นี่ เพิ่นบ่เด็ดแบบนี้คือบ้านเฮาเด้อค่ะ เพิ่นเอาแต่ใบ นี่ เพิ่นบ่อยู่เนาะ อยู่ก็สิขอสักกำหนึ่งไปตื่มกัน งามคักงามแน่สวนเพิ่นนี่ โอ้ย ไปเบิ่งในหั้นค่ะ เบิ่งในโรงเรือนค่ะพี่น้อง ข้าวโพดก็งาม คนมีสวนเนาะค่ะ อิจฉาเพิ่น เฮาบ่มีสวน เบิ่ง พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ย สกวด ดกดก ที่นี่เอิ้นสกวดเด้อค่ะ ไอ้ซูกินี่เนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งแตงกวาเพิ่น โอ้ย เพิ่นเด็ดกินเบิดแล้ว เบิ่งค่ะ แตงกวาดกดก เบิ่งแตงโมเพิ่น เพิ่นเฮ็ด <laughs> ทางนี้แตงลูกน้อย ทางนี้ลูกน้อย คือแตงกวาบ้านเฮาค่ะ นี่ ลูกสั้นๆ ดกอากลากอยู่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย แตงโม อันนี้มีลูนเด้อค่ะ อันนี้แคนตาลูป นี่แคนตาลูปค่ะ โอ้ย หอม หอมใบแมงลัก หอมใบนั่น แตงยาว สองสายพันธุ์เด้อค่ะ สายพันธุ์นี่คือสายพันธุ์ไอ้ที่บ้านพ่อใหญ่ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง โอ้ย หลาย งาม งามอีหลี หอมใบอันนี้พี่น้อง นี่ โอ้ ออกมาแล้วลมเย็น ไปค่ะพี่น้อง เมือบ้าน ขอบคุณเด้อค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อค่ะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. สวัสดีค่ะ